วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมศึกชิงแชมป์มวยไทยในรุ่น 53 กิโลกรัมระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือฟ้าจรัส ส.เตชะพันธ์อายุ 25 ปีจากจังหวัดสตูล กับคู่ต่อกรของเขาฝ่ายน้ำเงิน ก็คือขุนไกรสมุนไพรการโพเนี่ยนะครับ ขุนไกรนะครับอายุ 16 ปีจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ฟ้าจรัสนี้ก็สูง 164 เซนติเมตรนะครับ ฟ้าจรัสสูง 164 เซนติเมตรขุนไกรสมุนไพรการภู ก็สูง 168 นะครับมาจากอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับขุนไก่ ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ใครจะเป็นคว้าแชมป์ไปครองได้เข็มขัดแชมป์ไปครองในวันนี้นะครับระหว่างฟ้าจรัส กับขุนไก่ก็ฟัง กติกาจากกรรมการก่อนนะครับ มาดูเลยนะครับใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์ไปในวันนี้ มาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ ฝ่ายแดงฟ้าจรัสกับขุนไก่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเตะไปฟ้าจรัส ยับ 1-2 เข้าไปเตะไป ฟ้าจรัสเป็นฝ่ายทักทายก่อนนะครับ หนึ่งยับเข้ามา ยับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ขุนไก่ก็ยังดูเชิงน้ำหนึ่งยับเข้าลำตัวไป ขุนไก่ได้เปรียบช่วงชกอยู่นะขุนไก่ แต่หนุ่มกว่าระวัง ความสดกับความเก๋านะครับ ความสดอยู่ที่ขุนไก่ ความหนักหน่วงความเก๋าอยู่ที่ฟ้าจรัสนะครับ ฟ้าจรัสเตะจอยางมาอีกครั้งหนึ่ง ขุนไก่ยังไม่ได้ออกอาวุธอะไรนะครับอ้าว ยังเป็นฝ่ายรับอยู่ ฟ้าจรัสก็เป็นฝ่ายหนักหน่วงนะครับเผลอไม่ได้ครับ หมัดหนักนะครับหมัดฮุบไปเวือดไปนะครับ ขุนไก่ก็ยังระวังหมัดอยู่นะครับขุนไก่ ยับเข้าไปฟ้าจรัสยังเป็นฝ่ายลุกอยู่ยับเข้าไปขุนไก่ก็เตะสวนมา เตะเจอยางมาจับขาได้หมัดสวนไป ฟ้าจรัสยัง เป็นฝ่ายคุมเชิงอยู่ครับยับเข้าไปขุนไก่ก็ ยับสวนมาเหมือนกัน ความสดความคล่องตัวจะอยู่ที่ขุนไก่นะครับอายุหนุ่มกว่า 16 ปีกับ 25 ปีนะครับ ยังดูเชิงกันอยู่ยังใช้สมาธิกันอยู่นะครับว่าจะเข้ายังไงขุนไก่เตะมา ฟ้าจรัสยังเป็นฝ่ายจะหาวิธีเข้าไปยิงมันจับขาได้หมัดพุ่งเข้าไปฟ้าขุนไก่ก็เตะสวนมา ยับเข้าไปโอ้หมัดวืดไปเหมือนกัน ขุนไก่ก็รอสวนอยู่นะครับไม่ใช่ว่าถอยอย่างเดียวนะครับ ฟ้าจรัสก็ยังยับเข้ามายับเข้าลำตัวไป ยับเข้าลำตัวไปก็ ยังมีอะไรกันรุนแรงเอายับอยู่นะครับยับไปมัดฮุบไปแต่วืดไปนะครับ ขุนไก่ยังฉากออกไปอยู่ บนดูท่าทีไปก่อนนะครับ เตะไปอีกครั้งหนึ่ง ฟ้าจรัสยังเป็นฝ่าย เป็นผู้ให้อยู่นะครับอ้าว 1-2 มาเตะมาขุนไก่ก็เอาคืนกัน ยับไป จับขาได้ไม่มีอะไร จะเข้าไป ยิงหมัดอยู่นะครับความหนักหน่วงนะครับเผลอไม่ได้นะครับของฟ้าจรัสเราก็เห็นอยู่นะครับฟ้าจรัสนี่หมัดเขา ได้เน้นๆนี่ก็คือร่วงเลยนะครับ ขุนไก่ก็ยังระวังหมัดทุบไปเตะมาขุนไก่ เอาความสดเข้าบทนะครับความคล่องแคล่วเข้ามาแรกนะครับวันนี้หมัด1-2หมดทุบมาเตะมาเหมือนกันขุนไก่ เริ่มจับทางได้แล้วนะครับ ยัง เป็นฝ่ายเข้ามาแต่ความ ว่องไวความคล่องตัวจะอยู่ฝ่ายขุนไก่นะครับยัง1-2ไปเตะไป ความคล่องตัวอยู่สูงหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่ง ผ่านไปหนึ่งยกนะครับเริ่มจับทางมวยกันได้แล้วนะครับมาดูยกสองกันเลยยกสองกันมา ยับไปขุนไก่ ฟ้าจรัสเตะมา เตะมาอีกครั้งหนึ่ง ฟ้าจรัสยังขุนไก่ก็เตะมาฟ้าจรัสมาสวนไป หมัดฮุกไปหนึ่งโอ้โดนศอกสวนไปเลย หมัดศอกเข้าเต็มๆเลย1-2ข้างหน้า1-2ข้างหน้าโอ้ขุนไก่รัวเลยเอาโดนหมัดสวนมาเหมือนกัน1-2ไป1-2มาเตะโอ้ก้านคอสองครั้งเลยมา1-2ข้างหน้า1-2หน้าลุยใหญ่เลย โอ้เป็นฝ่ายของขุนไก่เอาคืนนะครับตอนนี้ เตะเจาะยางไป ขุนไก่เป็นฝ่ายบุกแล้วตอนนี้เริ่มรู้ทางมวยแล้ว ขุนไก่ยับ1-2ข้างหน้า1-2ข้างหน้าหมัดรัวเข้าไปข้างหน้าโอ้กอดไว้ ฟ้าจลาดต้องกอดไว้เลยนะครับอาวุธครบนะครับขุนไก่นี่เป็นเด็กหนุ่มอนาคตไกลนะครับ อาวุธครบนะครับ ทั้งศอกทั้งเตะ หมัดฮุกเข้าไปฮุกเข้าไป ฟ้าจรัสจ้องอยู่นะครับหมัดยับขึ้นมาเหมือนกันยับคืนเหมือนกัน ยับ1-2มาเอาขุนไก่ก็สวนไปเตะเจาะยางไป ยัง หาวิธีเข้ามายิงมาจังครับฟ้าจรัสยับเข้ามาอยู่ ขุนไก่เตะไป ฟ้าจรัสจ้องอยู่เตะมานะครับ ขุนไก่ก็ยังไม่กล้าผีผามากนะครับ เพราะรู้พิษสงของหมัดของฟ้าจรัสอยู่ฟ้าจรัสก็เตะมานำฟ้า1-2ไป1-2ไป เตะตามไปแต่ยังไม่มีอะไรยังไม่เข้าเป้ามากเตะเจาะยางมา ขุนฟ้าจรัสก็ยับไว้นะครับยับ1-2ก็หน้าโอ้ก็โดนสวนเหมือนกันนะครับขุนไก่ก็สวนมา1-2เอาวืดไปขุนไก่1-2มา ฟ้าจรัส1-2ก็หน้าโอ้เป๊ะไปเลย1-2ก็หน้าโอ้ล่วงเลย ของแกได้ผลจริงๆนะครับหมัดขุนไก่ หมัดฟ้าจรัสโทษทีนะครับ นับไปเลยนะครับขุนไก่โดนนับไปนะครับ เผลอไม่ได้จริงๆนะถ้าเข้าเป้าคือล่วงเลยเอามา 1-2เข้าไป 1-2เข้าไปอ้าว แทงเขา 1-2ข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง 1-2ข้างหน้าไปหมัดคว่ำไปนะครับ ขุนไกรกอดไว้หมัดสองมา ขุนไกรก็หมัดสวนมากันฟ้า โอ้ฟ้าจรัสยังเดินบุกเข้ามานะครับ ถีบไว้ ถีบไว้ย้ำไว้ 1-2ข้างหน้าอ้าวขุนไกรก็สวนมา ยับมาโอ้หมัดแลกกันเลย ต่างคนต่างวืดยับมาแทงหมัดยับมาด้วยกัน 1-2เข้ามา ขุนไกร 1-2หน้าโอ้ฟื้นแล้วนะครับขุนไกรฟื้นแล้ว 1-2ข้างหน้า 1-2หน้ารวมมาเลยโอ้เป็นขุนไกรลุยศอกมา อ้าวหมัดลุยมาอ้าวต่างคนต่างวืดเอาหมัดมา ขุนไกรหมัดมาฟ้าจรัสศอกไปโอ้ กำลังลุยคืนอยู่ดีๆโดนสวนครั้งเดียวนะครับขุนไกรกำลังฟื้นกำลัง จะรวมหมัดเข้ามาโดนสวนไปก็โดนนับอีกครั้งหนึ่งสองนับแล้วอ้าวโอ้หมดยกที่สองนะครับหมดยกที่สอง ยกสองโดนไปสองนับเลยขุนไกร หน้าตาเริ่มบวมนะครับจับขั้นดูอีกครั้งนึงครับโดนยังนับยังไง นี่เตะวืดมาก็โดนหมัดสวนอย่างเงี้ย โดนหมัดสวนเข้าไป เตะก้านคอมาก้านคอมาโอ้ไม่เป็นไรนะครับกำลังเดินลุยอยู่ดีนะครับ ฟ้าจรัส 1-2ข้างหน้าโอ้เป๋ไปครั้งหนึ่งยับมาใส่ครั้งหนึ่งโอ้ล้มทั้งยืนเลยนะครับ กำลังเพลิดเพลินกับการลุยต่อยเขานะครับขุนไกรไม่ทันระวังหมัดเปิดหน้าเขามาแรกก็ต้องโดนเนี่ย ครั้งที่สองนี่ครับกำลังฟื้นมากำลังลุยคืนโอ้โดนอย่างงี้ จับฟื้นมาเบี่ยงมาแล้วฟันศอกเข้าไป ดีนะยังมีนวมเอามาดูยกที่สองสามกันเลยครับ ยกที่สาม หมัด 1-2เข้าไป ฟ้าจรัส ขุนไกรเดินเข้ามา ยับไว้ฟ้าจรัสยับไว้ เดินเข้ามา 1-2เตะวืดไปขุนไกร ฟ้าจรัส 1-2เข้ามา หมัดเข้าหน้านะครับ โดนอีกก็ร่วงอีกนะครับขุนไกรต้องระวังนะครับเปิดหน้าแรกเมื่อไหร่ก็โดนทันทีเลย เจาะยางไปขุนไกรเดินเข้าไป เตะวืดไป 1-2ไว้วืดไปโอ้กอดไว้ฟ้าจรัสกอดไว้ดันหน้าไว้ดันหน้าไว้โอ้ดันเข้ามาดันมา ยังแทงเขาไม่ได้ชัดเจนกรรมการก็แจ้งมา ออกมาว่ากันกลางเวที ยังสู้กันอยู่กลางเวทีนะครับยับไว้ฟ้าจรัสยับไว้ ขุนไกรเตะไป เน้นที่ขาอยู่นะครับ เตะไปครั้งหนึ่ง ก็ไม่กล้าผีผามมากนะครับโดนไปเมื่อกี้เนี่ยเตะวืดไป 1-2เข้ามา ครับ ฟันศอกสวนมา 1-2หน้า กระทับกระแทกหมัดใส่กันเหมือนกัน เตะมาหมัด 1-2 ข้างหน้าโอ้ขุนไกรกอดไว้แทงเขา แทงนะแทงมาชัดเจนกรรมการก็แยกมา ยังสู้อยู่นะครับขุนไกร แต่ก็ยังระวังหน้าอยู่นะครับตั้งฉากกั้นไว้อยู่นะครับโดนไป2นับนี่ก็ไม่กล้าผีผามาก ฟ้าจรัสก็ยับมายับไว้ก็แทกใส่หน้าไปเรื่อยๆอยู่นะครับ 1-2มาโดนเตะสวนเหมือนกัน ฟ้าจรัสนี้ยังใช้แต่ หมัดกับเตะเป็นหลักเอาขุนไกรเตะมาเตะมา ยับมา โอ้ศอกสวนมาแต่ไม่โดนนะครับ ฟ้าจรัสนี้ปล่อยให้ขุนไกรเดินลุยเข้ามารอสวนเป็นช่วงๆนะครับ ถ้าเข้าก็คือร่วงเลย เตะมาครั้งหนึ่งหมัดยับไปขุนไกรยังเดินบุกอยู่นะครับฟ้าจรัสยับมา1-2มาเตะมาหมัดมืดไปโอ้ ทั้งมืดทั้งโดนนะครับหมัดคืนเหมือนกันฟ้าจรัสก็เอาคืนขุนไกรก็สวนคืนเหมือนกัน ฟ้าจรัสยับไป ยับมาเหมือนกัน เอา1-2เข้ามาขุนไกรเดินบุกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับขุนไกรเจาะยางโอ้เจาะยาง1-2ข้างหน้า ฟ้าจรัสกอดไว้แทงเขา ไม่มีอะไรนะครับแทงเขาไม่ชัดเจนก็แยกมานะครับมวยคู่นี้ยังไม่เน้นเขาเท่าไหร่นะครับ ใช้หมัดกับเตะเป็นหลักเอายับมา ยับคืนเหมือนกัน เตะ1-2ข้างหน้าโอ้มันวืดมาเหมือนกันขุนไกรก็ได้จังหวะก็สวนมาเลยครับฟันศอกสวนมาขุนไกรหมัด1-2ข้างหน้าฟันศอกไว้เอากอดไว้ ดันไว้จะแทงเขาแทงมันได้นะครับเวียงมาแทง ยังแทงไม่ชัดเจนกรรมการก็แยกมา มาสู้กันกลางเวที ยังไม่กลัวเท่าไหร่นะขุนไกรยังเอาหมดยกที่สามหมดยกที่สาม ยังลุยอยู่นะครับ อายุ16 ปีแต่ใจเกินร้อยนะครับ โดนยังไงก็ยังลุยอยู่นะครับ มาดูยก ที่สี่กันเลย1-2เข้าไปโอ้โดนหมัดฮุบเป๋ไปเหมือนกัน ขุนไกรยับ1-2เตะไป ฟ้าจรัสก็ ขุนไกรก็เตะไปอีกครั้งหนึ่งฟ้าจรัสก็รอสวนอยู่นะครับยับมา1-2มาเอา กอดไว้ไม่มีอะไรผลักออกไป มัน1-2มาเตะมาขุนไกรยังบุกเข้ามาอยู่ครับโอ้ฟ้าจรัสก็ยับไว้1-2เข้าไปฟ้าขุนไกร1-2สวนมาเลยครับก็รอจังหวะขุนไกรพลาดกัน1-2ข้างหน้า1-2ข้างหน้าอ้าวขุนไกรต้องกอดไว้ ฟ้าจรัสต้องกอดไว้เวียงว่า ไม่ลงครับไม่ลงเวียงไม่ลงก็กรรมการแยกมา ขุนไกร ยับไปฟ้าจรัสก็ยับสวนมาเหมือนกัน อ้าว ต่างคนต่างยับเตะมาขุนไกร1-2เตะมาเลย หน้าตาบวมมากนะครับขุนไกร ของฟ้าจรัสนี่ยัง ไม่เท่าไหร่นะครับขุนไกรนี่หน้าบวมเลยอ้าว1-2เข้ามาฟ้าจรัสสวนมาโอ้ต่างคนต่างมืดอยู่ครับยังไม่เข้ายังมืดไปยับไว้ ฟ้าจรัสนี่ยับเข้าหน้าอย่างเดียวนะครับจนหน้าบวมหมดแล้วขุนไกร ยับมา1-2เข้าไป แทงเข้าไปเตะไปมัน1-2เอ้าเวียงมาโอ้ เป็นจะเวียงเขาล้มเป็นตัวเองล้มนะครับขุนไกร ฟ้าจรัสยับอีกครั้งหนึ่งครับกระแทกเข้าไปที่หน้าถีบไว้เตะมาฟ้าจรัสฟันศอก โอ้ขุนไกรก็ฟันศอกสวนเหมือนกัน แทงเขาโอ้เจ้าขาได้1-2ข้างหน้า ปล่อยขาวไปแล้วนะครับ1-2เข้าไปเตะไปยังมืดอยู่นะครับขุนไกร ยับไป ขุนไกรขยับเข้าไป ฟ้าจรัสก็ยับมา เตะมา1-2มา1-2มาโอ้ลุยเลยครับขุนไกร1-2ครับเอาต่างคนต่างโดนนะครับ1-2เข้าไปโอ้เป็นฟ้าจรัสโดนนะช่วงนี้อ้าว ก็โดนหมัดกระแทกมาเหมือนกัน ยับมา ยับมา1-2ไปขุนไกรเตะไป1-2ข้างหน้า1-2ฟ้าจรัสกอดไว้เลย ดันไว้ ล็อกไว้ ยังลุยได้ดีอยู่นะครับขุนไกร ยัง ไม่ยอมแพ้ง่ายถึงจะโดนสองนับยังลุยเข้าไปอยู่นะครับ ฟ้าจรัสก็ยับไว้รอสวนเป็นช่วงๆยับไว้เหมือนกัน ยับกระแทกยับใส่กัน1-2เข้ามา1-2เข้ามาขุนไกร1-2รัวเลยโอ้1-2ข้างหน้าเลย อ้าวฟ้าจรัสก็เอาคืนเหมือนกัน1-2ยับไป1-2เข้าลำตัวโอ้โดนศอกสวนมาเลย1-2ข้างหน้าขุนไกรเตะไป1-2ข้างหน้า1-2ข้างหน้าโอ้ฟ้าจรัสต้องกอดไว้เลยอ้าวดันเข้าเชือกอ้าวแทงเขาไม่ได้กรรมการแยกมา จังหวะลุยก็ลุยเป็นชุดเหมือนกันนะครับขุนไกร หมัดแกก็เข้าอยู่เหมือนกันครับแต่น้ำหนักยังสู้ของขุนไกรไม่ฟ้าจรัสไม่ได้1-2กันด้วยโอ้ เป็นขุนไกรทำได้ดีครับยกนี้1-2ข้างหน้า1-2ข้างหน้า แต่ยังไม่มีอาการเห็นหมดยกที่4นะครับ ฟ้าจรัสจะไม่แสดงอาการอะไรให้เห็นครับถึงจะโดนหนักนะครับ ขุนไกรนี้ยัง หมัดยังไม่ นั้นยังไม่หนักเท่าฟ้าจรัสนะครับอยู่ยกที่5ยกสุดท้ายครับจะเป็นไงใครจะได้แชมป์ขัดแชมป์ไปครองในวันนี้เอาขุนไกรเตะมา ฟ้าจรัสเตะขึ้น ขุนไกรขยับเข้ามา1-2สวนไปฟ้าจรัสก็ แล้วก็โดนขุนไกรยับมา1-2เข้ามา ฟ้าจะขุนไกรต้องเอาคืนให้ได้แล้วครับเพราะว่าโดนไป2นับก็ ยกที่3 4นี้รู้จะทำได้ดีอยู่นะครับ มาดูยกสุดท้ายก็เลยจะคู่ขี้สูสีกันนะครับ แต่ยก4นี้เป็นขุนไกรทำได้ดีเลยครับลุยจน ฟ้าจรัสนี้ จะเริ่มเป๋ไปเหมือนกันเอาเตะจอยางโอ้ขาเริ่มจะ เป๋ไปเอาฟ้าจรัสต้องเอาคืนแล้วนะครับโดนเตะจอยางขาเป๋เอาเตะมันสองข้างหน้าเลย ขุนไกรเดินเข้ามา ฟ้าจรัสก็ยับไว้1-2เข้ามาอีกครั้งขุนไกรยังเป็นฝ่ายลุกอยู่นะครับ จะต้องเอาคืนสักนับก่อนนะครับเพื่อให้มันกลับมาสูสีกัน ขุนไกรยับเข้ามายับเข้ามา1-2เข้ามาเอาฟันศอกไว้ ยับมายับมาฟ้าจรัสก็โอ้โดนเตะก้านคอเลย1-2เข้ามา1-2เข้ามา1-2เข้ามาเลยเอาละ น่าจะได้สักนับคืนนะครับเพื่อให้ คะแนนกลับมาใกล้เคียงกันนะครับ อายุ16 ปียังลุยไม่กลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่แล้วครับเดินเข้ามา ฟ้าจรัสยับสวนมา ฟ้าจรัสยับสวนมาขุนไกรก็ยับเข้าไป เป็นขุนไกรยังเดินเตะบ้าครับ ฟ้าจรัสต้องวนออกไปนะครับ โดนยกสี่โดนไล่เลยครับ1-2เข้าไป ขุนไกร1-2เข้าไป1-2ไปเตะไป1-2เข้าไปฟันศอกโอ้โดนมาสวนไปเลยนะครับอ้าวมีอาการแล้วโดนสวนทีก็เอาฮุบไปครับโอ้ร่วงอีกแล้วครับโอ้กำลังทำได้ดีนะครับ กำลังทำได้ดีนะครับ กำลังมาสู่สีมาโดนนับยกที่5อีกครั้งหนึ่งโอ้ โดน3นับไปแล้วนะครับ อ้าวฟื้นมาแล้วก็ลุยต่อนะครับ เป็นจังหวะที่กำลังจะไล่เอา คืนนะครับจะเอาเขาสักนับก็โดน เขาเอาคืนเลยขุนไกรเตะเข้าไป1-2เข้ามา1-2มา อ้าวฟ้าจรัสกอดไว้กรรมการก็แยกมา โดนนับก็ยังไม่กลัวครับยังลุยต่ออย่างเดิมนะครับขุนไกรใจเกินร้อยอายุ16นะครับอนาคตไกลเลยต่อยแบบนี้ แต่กำลังจะได้เพลินๆเมื่อไหร่ปล่อยหน้าแรกเมื่อไหร่ก็โดนทันทีนะครับ ความหนักหน่วงอยู่ที่ฟ้าจรัสนะครับ ของขุนไกรนี้ได้ความคล่องตัวนะครับความหนักหน่วงยังไม่เท่าฟ้าจรัสต่อยหน้าเขาหลายครั้งแต่เขาไม่มีอาการอะไรแต่โดนเขาคืนนี้ถึงกับร่วงเลยครับ อ้าวถีบไว้ ฟ้าจรัสถีบแล้วก็วนลงไปขุนไกรยังเดินเข้ามาอยู่นะครับ ถีบไว้ หมดยกที่5แล้วครับหมดยกที่5ไปโอ้ก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ ก็มาดูนะครับคะแนนจะออกมาทางไหนก็น่าจะเป็น ฟ้าจรัส ส.เตชะพันธ์นะครับได้ไป3นับนะครับขุนไกรทำได้ดีแค่ยก4นะครับดูนะเตะเข้าไป บาดทุกเข้าไปนะครับ กำลังไล่เขาเตะก้านคอนะครับเฉียดไปบาดทุบเมื่อไปฟันศอกนะครับฟ้าจรัสกอดไว้เลย กำลังไล่เพลินๆนะครับดูหมัดสวนมาเนี่ยหมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้า ฟ้าจรัสต้องหมุนออกไปเลย ประสบการณ์ดีกว่านะครับโดนไล่นี่หมุนออกไม่เข้ามุมนี่ กอดไว้ แทงเขา ดูนะครับฟ้าจรัสเตะมาคุณแกหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าลำตัวไปครับเตะมา กำลังจะไล่เพลินๆนะครับไล่เพลินๆ1-2เข้าหน้า1-2เข้าหน้า อ้าว เตะไปครั้งหนึ่งนะครับ 1-2 ไป 1-2 ไปโดนศอกสวนมาเลยนะครับ โดนศอกสวนเข้ามา กำลังไล่ นี่ครับโดนหมัดสวนงั้นเป๋ไปเลย แล้วขุนไกรก็เป๋พอได้จังหวะฟ้าจรัสก็เอามาไม่พลาดโอกาสแล้วครับโอ้ล้มไปอีกครั้งหนึ่งเลยครับ มาดูผลการตัดสินใครจะดูหน้าตาบวมนะครับบวมที่สุดในชีวิตก็ว่าได้นะครับ มาเจอ อย่างนี้ ฟ้าจรัสยังไม่มี บวมนะครับเอาเป็นฟ้าจรัสสอเตชะพันธ์ชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์ครับ49-47 ได้แชมป์ไปครองนะครับก็ยอมรับผลการตัดสินนะครับขุนไกร ยังมีโอกาส แก้ตัวอยู่นะครับ ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับของฟ้าจรัสนะครับรอสวนแต่ละครั้งก็ได้ผลได้ หมัดหนักๆสวนลงไปนะครับได้คาดแชมป์ในรุ่น 53 กิโลกรัมไปครองฟ้าจรัสสอเตชะพันธ์